สวัสดีค่ะพวกเรา TrasherBangkok ข่าววันนี้มา React Baemon TV Haunted House
Haunted House EP 2หลังจากที่ลง EP 1ไปก็มีคนถามถึง EP 2เลย
นะคะดี
ก็เลย
ก็ไม่แปลกใจเพราะว่าที่จริงแล้วว่าเราก็คิดว่ามันจะลงแบบสัปดาห์ละแบบคลิปอะไรอย่างเงี้ยที่ไหนได้เพราะหลังจากที่เรา react ไปวันเดียวปุ๊บไม่กี่วันก็ลง EP 2 ต่อเลยอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ใช่เพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าทีมที่เหลือจะเป็นยังไงบ้าง
เย้กัน
ค่ะ เฮ้ย
누구 소리지? 방금 누나?
นี่ไง
아 이미 들어갔구나.
เอามีการย้อนให้ดูนิดนึง
아, 나 진짜 무서워하네.
เสียงอะเนาะ
같이 가는 거죠?
พาริตากาโรรา
아기 싫어. <laughs> 진짜 무서워. 진짜 무서워. 아, 왼쪽 무서워. 아, 나 심정 어떡하지? 아, 진짜. 나 진짜.
หัวใจกำลังแรปรัว
น่าจะกลัวกับสองคนนี้ขี้กลัว
Someone you love.
ร้องเพลงร้องเพลง
Bleeds into nightfall. You're not here.
เสียง
Take me through it all.
ยังไม่ทิ้งความเป็นนักร้อง
จริง
And now you I was getting kinda used to being someone you love. 아, 진짜 무서워. 아, 뭐야 저거.
อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร
진짜 싫어. 아, 왜 자꾸 흔들거리지? 아, 아이, 아이.
หายตัวเอง
สงสารน่ะมันเป็นขา
กอดกอดกอด
ขาทั้งอันเลยอ่ะ
เออไว้ต่างกับทีมแรกมาก
ผีเขาเดินตามอ่ะ
จริง
เพราะเขามีป้ายชื่อหรือเปล่า
어, Go away. 어, 알겠어. Friendly한 귀신이. 그러니까 friendly하다. 이렇게 해야겠다.
หินโต
저거야, 저거야. 내 생각이 저거야. 오케이. 아, 에이, 그럴 줄 알았지롱. 그럴 줄 알았지롱. 나올 줄 알았지롱. 나올 줄 알았어. 정말. 가자, 가자. 뻔하다야, 저기. 정말. 받았지롱, 받았지롱. 알았지롱, 방금.
정말. 오, 안녕하세요. 와, 깜짝아. 깜짝아. 여기 루카 거라고 있거든요. 이거를 가장 무섭게 해주셔야 돼요. 맞아요.
บีบไว้
เออ
우리 거 없는데. 없어? 그러니까.
ก็เป็นเด็กเหรอ
저 가져가도 돼요?
ไม่ใช่
안 돼!
เป็นผู้ใหญ่
네. 로라? 개인기. 개인기? 춤춰줘.
อ๋อน่ารัก
마음에 드시죠? 감사합니다. 예. 감사합니다. 예. 예. 감사합니다. 혹시 그 루카 언니라고
<laughs>
있거든요. 되게 조금 무섭게 해주세요.
ได้ได้
감사합니다.
พี่ลูกะโดนน้องๆแกล้ง
거 너무 싫어.
ใครๆก็รักออนนี่
타이트야. 와, 아 무서워. 와, 올라가십시오. 와, 어떡해? 뭐야, 뭐야?
เป็นลมมันมีสีไงเขามีลม
อืม
เฮ้ย
진짜? 이거 제일 어려워.
มัมมี่
루카니. 아, 보고 있어. 何ですか？
사람ですか？
사람ですか？
사람ですか
人じゃないですか？
人じゃないですか？
เมื่อกี้ภาษาญี่ปุ่นเนาะลงท้ายใช่ปะ
와, 근데 진짜 무섭다. 왼쪽도 있어?
사람이에요.
사람이지. 사람인 걸 알아.
사람이에요.
왼쪽 있어? 사람?
아, 왼쪽 없어요.
그럼 왼쪽 해야지.
조심스럽게.
제발 아무것도 하지 마세요.
그냥 눈 아프시니까.
เออแกงนี้รู้สึกว่ากูตกใจตาม
ตลอด
เยอะมากเลยอ่ะ
안 돼요. 못 살립니다.
몰랐습니다.
저의 이름 있으세요?
이름 있으신가요?
없으신가요?
เอ้ยอันนี้น่ากลัว
อืมเฮ้ย
น่ากลัววิ่งตามอ่ะ
เราไม่ถ่ายให้ดูด้วยน่ากลัวมาก
วิ่งหนีออกมา
무서웠어. 진짜 무서워. 뭐야 뭐야 뭐야.
เออนี่ไง
사람이시죠? 아, 안녕하세요. 여기 저희 이름 가져갈 수 있을까요?
네? 애교? 애교?
애교.
아, 애교요? 안녕하세요. 파이타입니다.
이름 주세요.
저 아니,
똑같은 빼주시고.
그 뭐랄까?
머리가 찰랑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  되도록 엉덩이 살랑살랑.
มาต้องโดนเต้นต้องมาเต้นในไก่เชียงชลกาให้ผีดู
와, 감사합니다. 감사합니다.
จะดีคนนี้จะดี
คนนี้จะดีเอานี่เอางูออกก่อน
근데 혹시 그 루카
ยังไม่ลืมยังไม่ลืมบีบ
ชั่นเลยอ่ะ
진짜 언니 깜짝 놀래켜주시고 막 개인기도 많이 시켜주시고.
ทำไมลูกค้าขี้กลัวหรอ
맞아요. 저희 루카
ไม่รู้
이 루카를 기억해주세요.
감사합니다. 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 이렇게 갈게요.
아, 이제 끝난 것 같아.
다행이다. 그런 거 별로 안 좋아. Welcome. Welcome back. 예.
เอ
Yes.
จบอย่างนี้อีกแล้วอ่ะเอ้ยเอ้ยตกใจ
นี่แหละ
돌아올게요. 네. 뭐 돌아오긴 하겠지.
แล้วโดนบิวมา
มีไปเยอะ
โดนบิวด้วยอ่ะว่าเสียงแต่ละคนอีกอ่ะ
오케이. Let's go.
สงสาร
คิดเอาไว้ลูกว่าเป็นทีมงานทีมงาน
ไม่มีใครทำอะไรเราได้นะ เรามีสังกัดแล้ว
진짜 안 돼요. 아, 빨리. 아, 빨리 좀 와봐. 아, 싫어. 아! 빨리. 내 지켜줘. 알았어.
สงสารนะคนมันกลัวจริงๆอะเนาะไม่กล้า
โอ้ยเอ็นดู
아따 진짜.
สงสารอ่ะ
งุนงิดงุนงิดเลย
แรงเรามีวีแล้ว
กลัวไง
아니 나도 무서운 거 똑같으니까 빨리 와. 나 잠깐만 나 진짜
เอ็นดู
진짜 앞에는 가야 돼 그래도 적어도. 언니 제발 제발 부탁해요. 저기까지는 아무것도 없다니까. 아, 진짜 무서워. 아, 저기까지는 아무것도. 아, 자 이렇게 가자. 괜찮아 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 괜찮아. 여기 사람 아직 안 나와.
ปากทางอยู่ตรงนี้เองนี่หว่า
จริง 2%
โอ้ยสงสาร
จริงเราจะร้องไห้โอ้ย
แล้วแก๊งพาริตาก็คือบีมไปเราด้วย
ใช่
เบะ
คนมันกลัวเนาะ
นี่คือทางเข้าอ่ะ
ใช่
괜찮아 없어 지금 없어.
โอ้
가자 가자. 어? 우리 가자. 괜찮아 언니. 똑같은 사람이야.
ใช่เขาก็คนเหมือนกันนั่นแหละ
거기 사람 있어요?
아 진짜 너무 싫어. 깜짝이야. 아 무서워요.
오, 안녕하세요.
진짜 무서워요. 진짜 무서워요. 저 진짜 무서워요. 저 지켜주세요.
ก็มีการดีลกับผีเกิดขึ้น
อยากรู้เลยว่าคุณผีที่โดนบีบเอาไว้เขาจะ
จะกล้า
แกล้งจริงๆหรือเปล่า
นี่เห็นแล้วด้วยใจอ่อนเลยนะ
มีพี่เขามาช่วย
진짜.
มีพี่เขามาช่วยนำทางหนึ่งคนปะ
วิ่งไปแล้ว
ลูกลูกลูกเพื่อนด้วย
와. 아니 괜찮아. 괜찮아. 아니 그러면 그 이렇게 뒤에 있어.
아, 나 뒤에 있는 거 싫어.
잠깐만. 저희 이름 하람이 한 소절 노래 불러줘. 하람이가 하람이 노래 불러드리면 이름표를 가져갈 수 있을까요? 진짜요? Dinosaur. Dinosaur 좋아하세요? 오.
Dinosaur
Dinosaur 좋아하세요?
오.
되게 착하게 생겼어.
เออ นี่แหละที่ฉันเฝ้ารอคงคอนเซปต์เนาะ
จะมีใครไฮโน้ตใส่ผีไหมวะ
มีแล้วหนึ่งคน
언니 애가.
อ๋อ
어떤 거 좋아하세요?
เออ สู้สู้
조금 더 무섭게 해주세요.
절대 쉽게 주시면 안 돼요.
มัน
아, 뭘까? 저희 이거 주시면 안 돼요?
อีกเยอะอีกเยอะ
삥삥 할까?
ปิงปิง
왜 내가?
ปิงปิง
치즈김밥?
เออ
귀여웠다. 치즈김밥? 아, 감사합니다. 감사합니다. 근데 얘기를 하면 괜찮네.
เออ
와, 진짜 무서워. 와, 사람이야? 여기도 사람이네.
มันพุ่งอ่ะ
일단. 아, 언니, 나 왜 끌어내려? 왜? 나 들어갈래. 나 들어가고 싶어. 알겠어. 근데 알겠는데. 아니, 왜? 나 먼저 갈게. 왜?
โอ้
สนิทกันแล้วไงเมื่อกี้
먼저 가도 되는데.
คือกลัวข้างหลังบึกไง
무서워요. 왜냐면 놀래키실 거잖아요.
ไม่ช่วยใครทั้งนั้น
วิ่งจอด้วย
ไม่ช่วยใคร
วิ่งตามอ่ะน่ากลัวมากอ่ะ
เนี่ยแล้วถ้าเป็นเราเป็นลูกกาอยู่ข้างหลังอะ
เรามีสติมาก
자, 여기서 협상 타임.
อันนี้ไงเจอละ
เฮ้ยจะดีนะ
แต่ก็โดนบรีฟมาเหมือนกันนะ
아, 저기 배면 안 해, 배면 안 해. 저희 가져가도 돼요? 개인기요? 개인기요? 팔 꺾는 거 보여드릴까요?
เฮ้ย
팔 꺾을 수 있어요, 이렇게. 이거 이렇게 해서.
เธอดีนะกลัวผีที่ได้เลย
해보세요. 해보세요.
มันนังกอบป้า
와, 역시 우리 애들 어디 있어? 아, 진짜 무서워. 나 이게 역대급이야. 그래? 아,
เอามาแล้ว
ยายบอกว่าน้องๆก็จะ
แกล้งเหรอ
เอออย่ามาแกล้ง
진짜 안 돼요. 가자 빨리. 지켜줘. 알았어. 괜찮아, 괜찮아.
เออ
괜찮아. 내가 먼저 가? 어. 알겠어. 오, 깜짝이야. 뭐야. 아니야. 그냥. 뭐야, 머리 안에.
ไม่น่ารัก
น่ารัก
잠깐만. 언니, 괜찮아. 내가 잡았어.
อ๋อนี่
근데 나름 또 나는
เฮ้ย นี่ฮะ
แกล้งปะเนี่ย
나랑 이거 언니들 올 때 던질 사람.
กระเทียม กระเทียมก็
ขี้แกล้งมาก
เด็กมาก
ปีศาจเด็กปีศาจ
เดี๋ยวจริง
เอ้ย
너무 무서웠다. 울었어? 안 울었어. 근데 무서워. 그냥 계속.
이제 루카 언니랑 하람 언니까지 왔습니다. 예.
너무 무서웠어요.
다시 할 겁니까?
이제 검토.
처음이자 마지막이었다.
이제 안 할 거예요. 안 갈 거예요.
วันที่ป๊อป
น่ารัก
ตลกตลกดี
เป็น EP ที่รวมชุมชนคนขวัญอ่อนไว้ด้วยกัน
ใช่
แก๊งนี้แก๊งออนนี่ก็จะแบบว่าขี้กลัวหน่อยอะไรอย่างนี้
ชอบที่เขาแบบ มีการ บีบผีให้แกล้ง ออนนี่ด้วยนะ
จะมีคนหนึ่งค่ะที่พี่ลูกานะคะเอาหนักๆเลยนะคะอย่างเงี้ย
บอกชื่อด้วยค่ะว่าให้แกล้งพี่ลูกานะคะแกล้งพี่ลูกานะคะ
รู้ไงว่าพี่ลูกาขี้กลัว
เออเพิ่งรู้เหมือนกันว่าลูกาแบบขี้กลัวขนาดนี้เหมือนกันเนาะแบบกลัวมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันกลัวจริงๆนะ
แต่รับแสดงความสามารถเต็มที่ทุกคนเลยอะ
เต็มที่
โชว์บีแก่นะ
สบายก็เรามีมาก
เรามีตลกอ่ะ
ความสามารถพิเศษพอไหมคะ
นี่กำลังแบบรออยู่เลยว่าจะมีใครไฮโน้ตใส่คุณผีบ้าง
นี่ไง
มีจนได้
มี
ทำถึง
รามีเป็นแบบตัวมีมเงี้ย
ก็จำไว้เลยนะคะว่าลามี BABYMONSTER ไฮโน้ตโชว์ผีมาแล้ว
เออ
พี่แกนตำนาน
ลูกะขี้กลัวมากๆ
ขี้กลัวมาก
โลล่ากับพาริต้าก็ชอบแกล้ง
พี่แพน ปากกระเทียมมาแล้ว
เด็ก
น่ารักอะ
สดใส
สมวัยสมวัยปากกระทงปากกระเทียม
จริง
ขนมปังกระเทียม
บ้านขนมปังกระเทียมปากกระทงปากกระเทียม เอออันนี้อยากดูแบบ EP ต่อๆไปอีกว่า BAEMON จะทำอะไรใช่ใช่ใช่ก็แบบเผื่อจะมีแบบนี่คิดว่ามีแล้วแหละที่แบบว่าไปทำอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็รอน้องอายอนมาด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
BAEMON TV ที่รอน้องอายอน
รอ BAEMON TV ที่มีครบ7คนนะจ๊ะ
ก็จะแบบว่าป่วนๆคนนี้ โอเคอ่ะใครดูแล้วเป็นไงบ้างก็คอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง TrasherTV แล้วก็ติดตามทุกช่องทางที่เรามีด้วยค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ